สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่นะคะ นั่นก็คืออาชีพในชุมชนนะคะ หน่วยที่ 7 เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ มาดูความสำคัญของอาชีพในชุมชนนะคะ มนุษย์เนี่ยมีความจำเป็นนะคะ ที่ต้องใช้ปัจจัย 4 เพื่อการดำเนินชีวิตนะคะ ได้แก่อาชีพ เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคนั่นเอง ซึ่งการจะได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใช้ ต้องมีเงินซื้อและจะต้องมีเงินได้นั้น มนุษย์ต้องประกอบอาชีพสุจริตตามความรู้และความสามารถของตนเองนะคะ ข้อที่1นะคะ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนนะคะ มีรายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และหากใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ จะทำให้มีเงินออมไว้ใช้ในเวลาจำเป็น ข้อ2นะคะ เกิดความร่วมมือของคนในชุมชน เมื่อมีการติดต่อค้าขายหรือประกอบอาชีพร่วมกันนะคะ และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จะเป็นประโยชน์ในการขอความร่วมมือเพื่อทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ของชุมชนให้สำเร็จได้ด้วยดี ข้อ3นะคะ พัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้านะคะ เมื่อมีรายได้เนี่ยอาจมีการรวบรวมเงินกันนอกเหนือจากเงินสนับสนุนที่ได้รับจากหน่วยงานราชการ สร้างสาธารณูปโภคต่างๆ อย่างเช่น ห้องน้ำสาธารณะ สวนสาธารณะเพื่อใช้ร่วมกันในชุมชน ชุมชนจึงได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้าและคนในชุมชนก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ อาชีพต่างๆในชุมชนและความแตกต่างของอาชีพนะคะ อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยแตกต่างกัน การเลือกประกอบอาชีพใดนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาหาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อให้ประกอบอาชีพได้สอดคล้องกับสภาพชุมชนและความสามารถของตนเองมากที่สุด อาชีพในชุมชนนะคะ ส่วนใหญ่แบ่งประเภทได้ดังนี้ ประเภทแรกนะคะก็คืออาชีพเกษตรกรนั่นเองนะคะ เป็นอาชีพหลักที่สำคัญของประเทศ เนื่องจากมีภูมิประเทศที่เหมาะแก่การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ลักษณะงานนะคะ อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรที่ได้จากพืชและสัตว์ ข้อที่2นะคะ ประเภทกิจการนะคะ ตัวอย่างกิจการที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเกษตรกรรมอย่างเช่น การทำนา การทำไร่ การทำสวน การเลี้ยงสัตว์ การประมงนะคะ รายได้ของอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยมีรายได้ไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิตได้ และราคาตามท้องตลาดของผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ในช่วงเวลาที่ทำการจำหน่ายนั่นเอง ต่อไปนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คืออาชีพรับจ้างนะคะ เป็นอาชีพที่มีบุคคล2ฝ่ายทำงานร่วมกัน โดยบุคคลแรกนะคะ เรียกว่านายจ้าง บุคคลที่2เรียกว่าผู้รับจ้างนั่นเอง มีค่าตอบแทนที่ผู้ว่าจ้างจะต้องจ่ายให้แก่ผู้รับจ้าง เรียกว่าค่าจ้างนะคะ ลักษณะงานอาชีพรับจ้างเนี่ยเป็นอาชีพที่ผู้รับจ้างจะต้องทำงานอยู่ในสถานที่และเวลาที่นายจ้างกำหนด ประเภทกิจการตัวอย่างกิจการที่เกี่ยวข้องกับอาชีพรับจ้างนะคะ อย่างเช่น โรงงานอุตสาหกรรม บริษัทเอกชน การรับเหมาก่อสร้าง ส่วนรายได้ของอาชีพรับจ้างนะคะ มีรายได้หรือค่าตอบแทนเนี่ยเป็นรายวันหรือเงินเดือนนั่นเอง หรือค่าตอบแทนที่คิดตามชิ้นงานที่ทำได้ โดยอัตราค่าจ้างขึ้นอยู่กับการกำหนดของเจ้าของสถานประกอบอาชีพหรือนายจ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่ 3 อาชีพอิสระนะคะ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการเนี่ยอาจเป็นทั้งเจ้าของกิจการและดำเนินงานทุกอย่างด้วยตนเองเพียงคนเดียวหรือใช้แรงงานในครอบครัวนะคะ หรือเป็นอาชีพที่บุคคลหลายคนเนี่ยมาร่วมทุนและร่วมแรงกันทำงานโดยอาจมีลูกจ้างนะคะ หรือไม่มีก็ได้ ลักษณะงานอาชีพอิสระนะคะ เป็นอาชีพที่รับจ้างทำงานตามที่ลูกค้าสั่งและรับค่าจ้างเมื่องานเสร็จ ประเภทกิจการนะคะ อย่างเช่น ร้านขายอาหาร ร้านขายของชำ ร้านขายยา ร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ร้านเสริมสวย ร้านอัดภาพดิจิตอลนะคะ รายได้ของอาชีพอิสระเนี่ยมีรายได้ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้มาซื้อสินค้าและผู้มาใช้บริการนะคะ ประเภทต่อไปนะคะ อาชีพรับจ้าง เป็นอาชีพของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของรัฐบาลนะคะทำหน้าที่ให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในด้านต่างๆนะคะ โดยมุ่งเน้นถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักนะคะ ลักษณะงานอาชีพรับราชการเนี่ยมีเวลาทำงานที่แน่นอน มีวันหยุดราชการ ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะมีระบบการบริหารงานแตกต่างกันไป ประเภทงานนะคะ ตัวอย่างงานรับราชการอย่างเช่น ครู อาจารย์ แพทย์ พยาบาล ตำรวจ ทหาร รายได้ของอาชีพราชการนะคะ มีรายได้หรือค่าตอบแทนเนี่ยเป็นเงินเดือน ซึ่งมีเกณฑ์มาตรฐานกำหนดไว้ตามระดับการศึกษาที่เรียนจบมา หรือตามประสบการณ์การทำงาน นอกจากนี้ยังมีการเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือนตามความสามารถและอายุงานอีกด้วยนะคะ ต่อไปประเภทที่ 5 นะคะ ประเภทรัฐวิสาหกิจนะคะ รัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นองค์กรที่มีรัฐบาลเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ อาจมีโครงสร้างเช่นเดียวกับหน่วยงานธุรกิจเอกชน แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาผลกำไรนะคะ อย่างเช่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การประปานครหลวงนะคะ ลักษณะงานของอาชีพรัฐวิสาหกิจนะคะ มีเวลาทำงานที่แน่นอน คล้ายกับอาชีพรับราชการนะคะ มีวันหยุดราชการ ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะมีระบบการบริหารงานแตกต่างกันไป ประเภทตัวอย่างของอาชีพรัฐวิสาหกิจนะคะ อย่างเช่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง การทางหลวงพิเศษแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย ไปรษณีย์ไทยนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รายได้ของอาชีพรัฐวิสาหกิจมีรายได้หรือค่าตอบแทนเนี่ยเป็นเงินเดือนนะคะ คล้ายกับการรับราชการนะคะ แต่มีโบนัสปลายปีจากผลประกอบการของแต่ละหน่วยงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อาชีพประเภทที่ 4 นะคะ อาชีพค้าขายนะคะ เป็นอาชีพอิสระที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าโดยมีเจ้าของกิจการนะคะ เป็นผู้ดำเนินงานด้วยตนเองทั้งหมด หรือมีการว่าจ้างคนมาทำงานร่วมกัน ลักษณะงานนะคะ อาชีพค้าขายเนี่ยมีลักษณะ ซื้อมาขายไปโดยผู้ประกอบการทำหน้าที่ผลิตและขายสินค้า หรือซื้อสินค้าจากผู้ผลิตแล้วนำไปขายต่อ โดยมีรายได้และกำไรจากการขายสินค้าเหล่านั้น อาชีพค้าขายเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ ประเภทที่ 1 นะคะ การค้าส่งเป็นอาชีพค้าขายที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ค้าส่งกับผู้ค้าปลีก โดยผู้ค้าส่งเนี่ยจะซื้อสินค้าจากผู้ผลิตเป็นจำนวนมาก แล้วนำไปขายให้ผู้ค้าปลีก ประเภทกิจการนะคะ ตัวอย่างกิจการที่เกี่ยวข้องกับการค้าส่งนะคะ อย่างเช่น การค้าส่งผักและผลไม้ให้พ่อค้าแม่ค้า หรือห้างสรรพสินค้านั่นเอง ประเภทที่ 2 นะคะ การค้าปลีก เป็นอาชีพ ค้าขายที่ผู้ค้าปลีกเนี่ยซื้อสินค้าจากผู้ผลิตหรือผู้ค้าส่ง แล้วนำไปขายต่อให้กับผู้บริโภคคนสุดท้าย ประเภทกิจการตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ร้านขายของชำ ร้านขายของ ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ส่วนรายได้นะคะ อาชีพค้าขายเนี่ยไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ซื้อสินค้าเป็นสำคัญนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อควรคำนึงเกี่ยวกับอาชีพนะคะ การเลือกประเภทอาชีพใดนั้นเนี่ยมีข้อควรคำนึงที่ต้องนำมาประกอบตัดสินใจร่วมด้วยนะคะ ดังนี้เลย ข้อที่1ก็คือเวลาทำงานนะคะ อาชีพที่เลือกทำควรมีเวลาทำงานที่แน่นอน และไม่ยาวนานจนเกินไป อย่างเช่นทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 5 โมง และมีวันหยุดพักผ่อน 1-2 วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้มีเวลาทำกิจกรรมอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต อย่างเช่น นอนหลับออกกำลังกายไปท่องเที่ยวกับสมาชิกในครอบครัว ส่วนข้อ2นะคะ ก็คือการยอมรับนับถือจากสังคม อาชีพที่เลือกทำเนี่ยต้องเป็นที่ยอมรับของสังคม โดยเป็นอาชีพสุจริต ไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น เป็นประโยชน์ต่อสังคม และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จึงจะส่งผลให้ตนเองเกิดความภาคภูมิใจและสังคมสงบสุข ต่อไปนะคะ ข้อ3 ความเสี่ยงนะคะ อาชีพที่เลือกทำเนี่ยไม่ควรมีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยหลีกเลี่ยงการประกอบอาชีพอันตรายที่อาจให้ทำให้เกิดได้รับการบาดเจ็บ เจ็บป่วยหรือพิการอย่างเช่น อาชีพช่างก่อสร้างบนตึกสูง และอาชีพที่ลงทุนสูงอย่างเช่น อาชีพนักธุรกิจที่กู้ยืมเงินทุนจากธนาคารมาค้าขายสินค้าราคาแพง ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เรียนรู้เรื่องงานอาชีพกันไปแล้วนะคะ นักเรียนคิดอยากจะประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ บางคนอาจจะเห็นแนวทางนะคะ ในการประกอบอาชีพในการดำเนินชีวิตในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ